Hi, it's me Aongfong เองนะคะ <sighs> เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยมาก นี่คือสภาพที่แบบเพิ่งตื่น ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณ 9 โมงเช้าของที่นี่ นอนเต็มอิ่มดิ นอนเพราะว่าเหนื่อย นอนเหมือนตายอ่ะ <laughs> นอนเหมือนตายมากๆเลย สำหรับเหตุการณ์เมื่อวานถ้าสรุปง่ายๆเลยนะคะ มาถึงที่นองซี่อย่างปลอดภัย เช็ค มีคนมารับจาก Welcome Team เช็ค ไปซื้อซิมที่มาใช้ในนี้ จริงๆก็ซื้อแล้วล่ะจากไทย แต่แบบอยากซื้อเพิ่มเผื่อไว้ เช็ค ไปทำธุรกรรมที่ธนาคารเกี่ยวกับ House Insurance เช็ค มาดูมอ เช็ค แล้วก็ไปหอ เช็ค แต่สิ่งที่เช็คไม่ได้คืออะไรรู้ป่ะ หอแม่งนอนไม่ได้ไง กูไม่มีไฟไง แม่ง แต่แบบก็คุยกับเจ้าของหออะไรหมดแล้วล่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะกลับเข้าไปหออีกรอบหนึ่ง ไปดูว่าไฟใช้ได้ไหม ถ้าไฟใช้ไม่ได้ติดต่อเอเจนซี่ใหม่ละ ส่วนสำหรับวันนี้ทำอะไรบ้าง นองซี่วันที่2 ประมาณบ่ายสาม ประมาณบ่ายสามก็คือกลับเข้าหอ วันนี้ก็คือจะเคลียร์เรื่องหอให้หมดเลย อะไรประมาณนี้ ทำไมก็มันลงวะ <laughs> ประมาณนี้แหละ โอเค ก็เดี๋ยวไว้ดูกันว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนะคะ ส่วนอยากรู้ว่าประเทศเขาเป็นยังไง อินเสิร์ตมา
ชิง I'm back ค่ะ Aongfong กลับมาแล้วจ้า ตอนนี้ออกมาข้างนอก มาซื้อของ shopping mall มากับซันทักและโบ๊ทที่กำลังงุนง่านกับ Google Map ซึ่งบอกเลยว่าไม่รู้จะหลงหรือเปล่า Are we gonna get lost? No, we are not gonna get lost. Yeah, because we have Google Map as our friend. So look at this. Oh, this is so cool. ไปหาซื้อของกัน ซื้อของอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด ฟังไทยรู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย
รู้จัก
เออ รู้ เข้าใจ เข้าใจ
เข้าใจครับ
เข้าใจ โอเค โอเค เออประมาณนั้น
แต่ไม่รู้พูดอะไร
เอาไม่รู้พูดอะไรอ่ะ
ใช่
โอเค โอเค <laughs> นั่นดีแล้วล่ะ Who said that France it's cold? It's not. It's hot.
You're lying.
Yeah, you're lying. You're lying. But yeah, it is summer time and the weather is like the same in Thailand, I think.
It's better a little bit. Yeah, I know that in Thailand it's the f***ing hottest country in this world, maybe. I don't know. But yeah, here's still hot. Oh, look at that church! Ooh, church again. So where are we gonna go next?
ตรงไป
ตรงไป ตรงเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วย This way?
Yeah.
Do you see the red light there? We have to wait for the green light.
No, I'm break.
I think I found some shawl here. <laughs> Some it's break the rules. ซิงไปเลยงั้นงั้นอุ้ย <laughs> Where is here? Have any clue?
Nope.
No, me too. This is not like in the city of Nancy.
It's really quiet.
Yeah, too quiet.
Too quiet.
<laughs> Too quiet. We are here, อันชัน ตอนนี้มีคนกำลังมีปัญหากับการซื้อ bedsheet นะคะ เพราะว่าที่ห้องไม่มี bedsheet เออ เจอไหมล่ะ มีไหม
ของ ใคร
That you want?
Me? I have bed sheet, bro.
อ๋อ you have bed sheet นะ
ใช่
So what are you looking for?
Hot girl.
Huh? What? <laughs> Hot girl? It's me right here, bruh. It's me right here, bruh. Hate you. เต็มไม้เต็มมือ ของเยอะเวอร์ แต่ละคนคือแบบ เออ ต่าง tray ต่างคนต่างแบบอ้าของเต็มไปหมดเลย จะหมดไปกี่ยูโรก็ไม่รู้ ซื้อมาทั้งแบบของแบบที่จำเป็นต้องใช้ทั้งแบบพวกเอาหงอาหารอะไรเงี้ยที่พอจะอยู่ได้ เออ ประมาณนี้อุ้ยทำไมวันนี้หน้าดี ไม่ดีละ เห็นสิว ทีนี้เราจะไปจ่ายแคชเชียร์กัน
Wait, do you want to get?
Here's what I'm buying: Kiwi, rice, oil, conditioner, the shower, coconut drink, kind of like a perfume in my room, the sponge, tissue, eggs, Coke, and the black bag, plastic black, that one. เรามาดูกันดีกว่าว่าทั้งหมดนี้จะเท่าไหร่ด้วย And I don't know that we can buy for cash or for card.
I don't know.
Maybe we can Look at him. คือสิ่งที่องฟองซื้อนะคะ คือล็อตนี้ และอันนี้คือสิ่งที่เพื่อนฟองซื้อคือล็อตนี้บวกกับอีนี่ด้วย คือแบบ ฮัลโหล so expensive แน่ ๆ เลย อือหือ rich man ไง ที่แน่ๆแคชเชียร์สวยนะจ๊ะ แคชเชียร์สวยเด้อ เออ ถึงห้องแล้ว
มาทำกับข้าวกินกันเละสุดอะไรสุด First bite ตรงไหนวะ